สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเจเจมาแล้วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะ ถ้ายังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจมาแล้ว พร้อมกับทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ นี่คืออะไรอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงดอนหอยหลอดกันแล้วนะคะ น้ำทะเลสูงค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ อากาศร้อนมากค่ะ น้ำทะเลเยอะมากเลยค่ะทุกคนดูนะคะ
ตรงเนี้ยเป็นดอนแล้วเจ๊พอน้ำลงมันก็จะแห้ง
ที่เขาห
ดอนหอยหลอดก็คือตรงเนี้ย
าหอยหลอดคือตรงนี้เหรอ
ใช่พอน้ำ
โอ้วันนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ มองไม่เห็นดอนค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เริ่มมีการผ่อนคลายให้มีการท่องเที่ยวได้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวก็จะมา ปูเสื่อ นั่งทานอาหารบริเวณริมชายหาดริมทะเลกันนะคะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ อากาศเย็นนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นชิลๆเก็บบรรยากาศสวยๆนะคะ เนื่องจากมีการผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวเล่นได้บริเวณริมทะเลนะคะ ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะมากจริงค่ะ ต่างคนก็จะมีเสื่อมาปูนะคะ หาอาหารนั่งทานอาหารรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เขาไปไหว้พระ ตรงนี้จะเป็นศาลากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้เสด็จเตี่ยกันนะคะ นี่อันนี้
เอาพี่ถ่ายดีกว่ามั้งเจ๊มันเยอะ
เดี๋ยวเราพาเดินชมตลาดนะคะ มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ซื้อปลาหมึกที่ไหน ปลาปูมันจริงเปล่าเค็มเปล่า
ไหน
แล้วเราซื้อตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้ซื้อแล้วไม่มีแล้ว
เราจะซื้ออะไร
ก็พี่เราไม่มีแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและช่องเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ